ช่วงนี้ เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ จะนำ
ที่เห็นนี่แก่นศักดิ์สอเพลินจิต และก็นี่จอมลีลาครับข้ามวิกข้ามสะพานเบนเยียมมาพบกันจอมลีลาศิลปไทยจ็อกกี้ยิม
ครับสำหรับมวยคู่นี้เป็นมวยที่ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับศิลปะไทยนั้นเคยชกที่ลุมพินีมาถึงสี่ครั้ง
ผลปรากฏว่า
เข้าเพชรตลอดนะครับ
ไม่มีวีนะครับ
ไม่มีวินเลยนะครับ
เที่ยวนี้คุณสมมาตรก็คงจะไปแก้อาถรรพ์มาแล้ว
ครับก็ต้องแก้ฐานกันเล็กน้อย ชกเป็นคู่เอกเมื่อคืนนี้นะครับรายการศึกวันธงชัย วันนี้นี่คือวิหกเพียงกำแหงครับอดีตยอดมวย รายการนี้คมบางกรวยครับถอดมงคลให้กับศิลปะไทยจ็อกกี้ยิม แฟนมวยแน่นขนาดครับเมื่อคืนนี้โปรโมเตอร์อยู่อิตาลี
ครับถึงแม้โปรโมเตอร์ไม่อยู่แต่แฟนมวยก็ยังให้ความเชื่อถือในศึกวันธงชัยชนิดโอ้โหในเวทีเมื่อวานนี้เบียดเสียดแน่นไปหมด
ครับนี่หนึ่งสองรวมกันครับศิลปะไทยทักทายแก่นศักดิ์ก่อนเลยนะฮะเล่นของสูงเลยนี่ฮะแก่นศักดิ์ยอดมวยสองพศนั้นไม่ใช่ขี้ไก่นะครับ
ทั้งคู่นี่เป็นมวยที่ครบเครื่องเรื่องของศิลปะฝีมือครับ
อ่าเรามาดูครับแล้วก็การชกเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เต้นนะฮะทั้งคู่สาดอาวุธเข้าหากันเป็นเรื่องแฟนๆชอบเลย เป็นมวยที่เรียกว่าสู่สุดยอดในยุคนี้ด้วยกัน
ยอดทางด้านศิลปะไทยนี่ก็สุดยอดของฝั่งราชดำเนินแหละครับ
เป็นแชมป์จูเนียร์เฟเธอร์เวทของราชดำเนินอยู่
ในด้านจังหวะฝีไม้ลายมือของทั้งคู่นี่ใกล้เคียงครับ ใช้เหลี่ยมมากกว่าใช้แรง หลงเหลี่ยมหลงเชิงไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องระวังครับดูครับแข้งซ้ายจับไป ดูนี้ถึงแม้เป็นการถีบไม่แรงแต่เป็นการทำลายจังหวะคู่ต่อสู้
ต่อยกันใกล้ๆนะฮะ เป็นมวยฝีมือก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าเต้นอยู่กับเชือกนะ
ความไวครับต้องเป็นผลประโยชน์ต้องใช้ให้เป็นผล
ศิลปะไทยจุกจิกไปเรื่อยนะฮะ สอดเล็กสอดน้อยแก่นศักดิ์เล่นลูกหนักครับมาเล่นจ่อยาวลูกนี้ศิลปะไทยเซออกไปเลย นะกิมหยูสั่งว่าดันเข้าไปเตะ นะจะเห็นนะภาพตรงนู้นกิมหยูสั่งแก่นศักดิ์แต่ว่าแก่นศักดิ์ไม่เห็นนะเพราะอยู่ข้างหลังอยู่
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้คู่นี้ชกเป็นคู่เอกถ้าดูเก็บได้เนี่ยเหยียบสองล้าน
ครับก็แสดงว่าแฟนๆมวย ยังให้ความเชื่อถือรายการศึกวันธงชัยนะครับเมื่อคืนนี้อัดเข้าไปทั้งแก่นศักดิ์ศิลปะไทยแล้วก็หาญศึกมีโชค แล้วก็ยังมีหนึ่งอุบล กับน้องนรงค์อีกนะครับ
โดยเฉพาะหนึ่งอุบลกับน้องนรงค์คู่นี้นี่ถ้าเอามาทำเป็นคู่รองสองร้อยห้าสิบบาทนี่ก็สบายๆอยู่แล้ว
ครับนี่หนึ่งสองรวมกันหมดไปแล้วต่างคนต่างมั่นใจแข้งขวาครับทักทายของศิลปะไทย แก่นศักดิ์ก็ไม่ยอมนะครับรุ่นพี่หวดแข้งขวาไปชายโครง เนี่ยเน้นๆนะ ศิลปะไทยนั้นโชว์ลีลาลูกการเต้นหลบหลีกเข้ามา แก่นศักดิ์ตัดล่างสวยครับลูกนี้ ศิลปะไทยพยายามขย้ำเข้าไปเลย
นี่คือคุณเพชร เตาปูนครับ
อ่า ประมาณสองศิลปะไทย นะครับทางแก่นศักดิ์นั้นกินอยู่ติวเข้มอยู่แล้ว
มาดูกันต่อยกที่สาม
อ่า
เพียงว่าฝีไม้ลายมือนี่ทัดเทียมทันกันทุกรูปแบบ สงครามแข้งมากกว่าเข่าครับคู่นี้
แก่นศักดิ์ก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของถิ่น แล้วก็เป็นมวยรุ่นพี่ พยายามหาเหลี่ยมเข้าเตะนะฮะ ศิลปะไทยเหน็บแข้งขวาแก่นศักดิ์แข้งซ้ายศิลปะไทยแข้งขวาแก่นศักดิ์แข้งขวานี่ครับเริ่ม เริ่มเบียดเข้าไปแล้วมาแก่นศักดิ์เตะแบบพับนอกสวยครับนี่ฮะ ระดมศิลปะไทยวืดนะฮะ
แต่วุดบ่อยๆนี่ไม่ค่อยดีนะ
ไม่ค่อยดี เพราะแก่นศักดิ์แกดึงจังหวะนี้ฮะดูฮะลูกนาคาขนองชน หลบโยกสวยงามฮะแก่นศักดิ์ ยี่ห้อยอดมวยสองปศนี่ไม่ใช่ธรรมดา
ขึ้นชื่อว่ายอดมวยสองพศแล้วนี่ต้องผ่านมาทุกรูปแบบ
เนี่ย นี่ตัดล่างศิลปะไทยจะวืดบ่อยเพราะแก่นศักดิ์แกดึงตัวอ้าวพอเปลี่ยนเป็นหมัดนะแก่นศักดิ์ที่ระวัง
ลูกนี้นี่กันยากครับหนึ่งสองแล้วก็ตามด้วยแข้งขวาอันนี้เข้าสูตรของมวยไทย
อ่า
เป็นฝ่ายเข้าหาเป็นฝ่ายลุกศิลปะไทยตั้งรับ แต่ถ้ารับแล้วไม่ออกอาวุธนี่ก็ไม่ค่อยดีแต่นี่รับบังได้แล้วก็โต้อาวุธนี่ได้สวยงาม
โอ้โหเดินแข้งขวา ตอนนี้แก่นศักดิ์ดูจะเสียเปรียบแล้วนะคุณปักแต่คุณอยู่ยังให้ให้ดันให้ ให้ดันเตะอยู่นั่นแหละครับ นี่ฮะนี่นี่ฮะดูครับแข้งต่อแข้งศิลปชัยยิ้มเลยฮะชอบแลกบอกมาอย่างนี้ฉันชอบ วืดนี่
เรียกว่าคู่ขี้สูสีมีเสียวครับทั้งคู่นี่ คุณขวามาฉันก็ขวาตอบคุณซ้ายฉันก็ซ้ายตอบ ดูครับนี่เป็นยกที่สาม ซ้ายต่อซ้ายหวดกันยังไม่จะแจ้งอ่าลูกนี้เป็นไรมาโต้เลยขวาขวาไปสองเม็ดลูกนี้ขวาเม็ดที่สามแก่นศักดิ์โต้เลยซ้ายโต้เลยซ้ายขยับนี่นะครับทันกันดีเหลือเกินครับดูสิครับ
แค่แลกกันเลยครับปลายยก นะไม่มีใครยอมเสียเปรียบใครอ่ะ หมดยกที่สามนะครับ ดูลีลาแข้งของศิลปะไทยขวาแก่นศักดิ์เปลี่ยนเป็นซ้ายศิลปะไทยซ้าย แก่นศักดิ์ยังไงเอาคืนไหมขวามา ศิลปะไทยขวาคืนแก่นศักดิ์ขวาศิลปะไทยขวานี่ครับ เรามาดูยกที่สี่ครับ
ทางด้านกิมหยิวบอกยกที่สี่นี่เป็นยกสำคัญนะต้องรีบเร่งทำคะแนนหน่อย
ครับ
นี่ทีมงานกลุ่มทีมของทางด้านศิลปะไทย
ครับยกที่สี่ครับ สามยกนะเบียดกันให้เห็นเห็นเลยนะครับ ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนัก
ยกที่สี่นี่ถือว่าเป็นยกสำคัญ โดยเฉพาะมวยในยกที่สี่ที่ห้านี่ถ้าเบียดกันมาแล้วใครได้ลูกสำคัญสำคัญออกไปนี่
อ่า
ได้ลูกจ่าจ่าแจ้งแจ้งนี่ก็เหมือนกับได้เพชรได้ทองแล้วครับ
ครับยกนี้นะครับจะเป็นยกที่จะแจ้ง ส่วนใครจะจะแจ้งยังไงติดตามชมครับ ยกนี้เป็นยกสำคัญนะครับเป็นยกชี้ชะตาของนักมวยทั้งคู่
ครับซึ่งในช่วงนี้ตอนนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าไทยจะชนะ
อ่าคุณว่าใครชนะนี่ฮะยังเหมือนเดิมนะ น่าตอนนี้แฟนกรี๊ดเลยฮะ ดูฮะแฟนกรี๊ดเลย
ประเภทพวก ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบทันเกมทุกรูปแบบ อยู่ที่ว่าใครจะเสียจังหวะ เที่ยงพ้ำ ดูครับนี่แหละ โต้มาก็ติดบัง ขยับเข้ามาแก่นศักดิ์ถูกแทงขวาเข้ามาแล้วก็โต้ด้วยแข้งซ้ายคืน อายุของเราก็เชียร์แบบสุดสติมแล้วครับ
อ่าแก่นศักดิ์ยังฝ่ายไล่พยายามจะ คืนแข้ง โอ้โห ช่วงนี้ ถึงว่าไทยก็คืนตลอดนะครับ โอ้โหลูกนี้เออเป็นไงฮะ
เมาครับตัวยังเมาเป๋เสียแรงเป๋ไปเป๋มามาหรือว่าการฝึกซ้อมดีอย่างนี้
โอ้ อ่า เข้าไปเต็มเต็มแข้งนะครับ
โอ้โหถ้าซ้อมมาไม่ดีนี่ลูกนี้มีสิทธิ์หลับไปแล้ว
โอ้ไม่ อ่ามายืนยืน แอนแอนเลยนะ
โอ้แล้วโดยเฉพาะคุณสมบัติกับมวยที่เบียดกันมาลูกนี้ลูกเดียวนี่แฟนมวยในสนามก็เลยว่าหันซ้ายหันขวา
ครับ อ่า
เรียกว่าหาต่อกันอุตลุดแล้วครับ
มา
ด้วยความดีใจของศิลปะไทยนี่นี่ครับ
โอ้โหเข้าแข้งนะ
โอ้โห
เห็นเราดูครับแก่นศักดิ์ยืนโอ้ตอนนี้
ขานี่ยังปัดอยู่
จำเลขบ้านไม่ได้แล้วครับช่วงนี้ โอ้โห กรรมการมองเพ่งเลยดูทีฮะนี่ฮะตวัดเข้าไป นี่ถ้าซ้อมไม่ดีก็
เสร็จ
มีหวังนะครับ
และเป็นช่วงของสำคัญด้วย
อ่า
เป็นลูกที่ทำให้ทางด้านศิลปะไทยนี่เข้าไปสู่ชัยชนะ
อ่านี่ครับ
ดีใจครับทั้งคุณเป๊กคุณกรมบางกรวย
ของผู้สนับสนุนนะ
ครับ
สองนิ้ว
อ่าสองโป้เลยไม่ใช่สองนิ้วมีสองโป้นะฮะ
โอ้ โอ้โห
มาลายกว่าสองนิ้ว
โอ้โห
อยู่ของเราก็หน้าดำคล้ำเครียดแล้วโดยเฉพาะยกสี่ปลายยกนี่แก่นศักดิ์โดนเรียกว่าก้านคอเข้าไปกกหู
ครับเครียด อ่า ก็ต้องเอาคืนให้ได้ยกที่ห้าถึงจะชนะนะครับ
ดูครับ จะมีแผนไหนมาแก้
อ่า
ยกที่สี่นี่ถูกลบไปเยอะคะแนน ต้องรีบต้องไวครับ
ครับ ช่วงนี้เหลือสามนาทีสุดท้ายครับสำหรับแก่นศักดิ์ ก็ ก็คงเร่งกันไปต่อยหมัดนะฮะคุณป่า
หมัดจะมีหมัดซัมปะกงมาช่วยหรือเปล่า
อ่า นี่ เห็นไทยๆก็โต้ด้วยแข้งขวาตลอด
ไม่ตกใจนะครับคุณสมมาตร
อ่า อ่า
ทางด้านศิลปะไทยนี่ลายนี้ไม่มีตกใจเรื่องหมัดนี้ก็มีแต่ตกดอกครับ
ครับ
เพราะต่อยแต่ละทีค่าตัวต้องสองสามแสน
ครับ
อย่างนี้ตกดอกได้สบาย
นี่โต้คุมเกมแล้วฮะ มาก็ลูกก้านคอยกสี่ได้ท้านะ
ครับ มันสำคัญครับมวยที่กำลังเบียดกันมานี่ใครเพียงทำนิดเดียวนี่เสร็จเลย
ครับ แก่นศักดิ์ต้องฮึดตลอดครับยกห้านี่ ต้องอ้าวยังไงครับ หิรัญม้วนแผ่นดินพัดมาลาเข้าไปอีกตอนนี้โชว์เลยนะ
อืมนี่แหละครับแม่ไม้มวยไทย
อ่ามวยเหนือชั้นหน่อยพอเหนือหน่อยนะฮะ
นะ
ได้จังหวะหน่อยก็โชว์ได้
ออกอะไรเราสวยไปหมด
อ่านี่ มาหลบหลีก
ยังไงแก่นศักดิ์ก็ไม่ท้อพยายามหมดยกสุดท้าย
รุ่นพี่นะรุ่นน้องต้องขอคารวะ
ถือว่ามารยาทดี เป็นฝ่ายชนะไปครับศิลปะไทยจ็อกกี้ยิม